สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเป็นกล้อง THE BEST 4G นะครับตัวนี้ มันไม่ต้องใช้ Wi-Fi แล้วก็ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า มันใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนาะแล้วก็สามารถดูออนไลน์ได้ทั่วโลกเลย จะไปเที่ยวต่างจังหวัดเนาะติดกล้องไว้ที่สวนที่นาที่ไร่ได้เลย ขอแค่สัญญาณมือถือเข้าไปถึงนะเป็นใช้ได้เลย บางบ้าน Wi-Fi ไม่ต้องเป็นห่วง กล้องตัวนี้แค่ใส่ซิมมือถือนะอาจจะเป็นซิมเติมเงินซิมรายเดือนได้หมดเลย เสียบที่กล้องแล้วก็ memory card ก็ตรงนี้เลย ทุกอย่างดูผ่านมือถือได้หมดเลยนะครับ ดูออนไลน์ทั้งภาพสดภาพย้อนหลังได้หมดเลย ตัวนี้ใช้งานง่ายมากๆเลย อธิบายการทำงานหน่อย ตัวนี้เป็นแผงโซล่าเซลล์นะครับ มันก็จะนี่ฮะชาร์จแดดมาฟึบตอนกลางวันชาร์จแดดเก็บมาที่กล่อง power box เนาะ ตัวนี้ก็จะเก็บพลังงานไฟฟ้าไว้ เก็บพลังงานไฟฟ้าแล้วก็ส่งมาที่ตัวกล้องเนาะ ตัวนี้สมมุตินะถ้าวันนั้นแบบเป็นช่วงหน้าฝนพายุเข้าเลยนะ3วัน3คืนนะครับ ตัวนี้สามารถออนไลน์ได้3วัน3คืนเลยโดยที่ไม่มีแดด แต่ว่าบ้านเราจริงๆคือมีแดดตลอดแหละ ร้อนแทบตับแตกนะฮะตัวนี้ ขอแค่มีแดดมันก็ชาร์จแบตให้แล้วนะฮะ ตัวแผงนี่ให้ตากแดดนะ อย่าไปหวังดีไว้ในร่มไม่ได้นะฮะ เอาไว้ตากแดดปุ๊บมันก็จะชาร์จแบตมาให้ ตัวกล้องก็ดูออนไลน์ได้ 24 ชั่วโมงเลย ถึงเราไม่ดูเนาะมันก็บันทึกไว้ให้ในตัว memory card นะฮะ memory card ใส่ได้สูงสุด 128 GB นะครับ แล้วก็ดูย้อนหลังได้ 2 เดือน ผมแถม memory card ให้ 32 GB ดูย้อนหลังได้อีก 20 วันเลย ตลอด 24 ชั่วโมงนะ บันทึก 24 ชั่วโมงนะครับ ไม่ใช่ว่าบันทึกเฉพาะคนเดินผ่านไม่ใช่ บันทึก 24 ชั่วโมงเลย มีอินฟราเรดนะฮะ ตัวกล้องมีอินฟราเรด ดูภาพกลางคืนได้ชัดเจนเลยอ่ะ ดูผ่านมือถือเลยเรามาลองดูซิเปิดแอปขึ้นมา เมนูภาษาไทยครับใช้งานง่ายมากๆเลยป๊าบก็ให้นี่ มันก็จะเห็นเรายืนอยู่แบบนี้เลยนะฮะ ยืนอยู่แบบนี้เลย แล้วก็ตัวกล้องสามารถสั่งหมุนซ้ายขวาได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะลองสั่งให้ดูนะฮะ หมุนลูกดูที่ตัวกล้องนะครับ หมุนซ้าย หมุนขวา หมุนขวาป๊าบกลับมา นี่ หมุนกลับมา ก้มดูซิ ก้มดูซิเงยหน้าขึ้นมาป๊าบ นี่นะครับ นี่ สั่งหมุนซ้ายขวาผ่านมือถือแบบนี้เลย ออนไลน์กันในทั่วโลกเลยนะครับ นี่แบบนี้เลย ฟืบสุดยอดมากๆเลยนะครับ พูดคุยผ่านกล้องได้เลยนะ สมมติว่ามีขโมยเข้ามา เราอยากคุยคนที่บ้านหรือว่ามีขโมยเข้ามา พูดคุยเลยนะ เปิดรูปไมค์ที่มือถือนะครับ สวัสดีครับ คุณโจร อย่าขโมยมะพร้าวนะครับ อย่าขโมยทุเรียนนะ อย่าขโมยปลานะครับ นี่นะครับ พูดได้เลยเนาะ แล้วก็สามารถนี่นะครับ คนที่อยู่ตัวกล้องก็จะพูดมาที่มือถือเราได้เลยนะครับ แล้วก็มันสามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวได้ด้วยนะครับ เวลามีคนเดินผ่านมานะครับ แป๊บหนึ่งนะปั๊บกดเปิดนะครับปึ๊บ นี่นะครับ ถ้ามีคนผ่านมามันก็จะร้องแบบนี้เลยนะ นี่ สมมติว่าเราแบบกลัว คือโจรมันกลัวเสียงนะฮะกลัวเสียงดังเอาปิดก่อนปิดก่อนปั๊บ แล้วก็อินฟราเรดนะฮะ แล้วก็มีไฟส่องสว่างให้ได้ด้วยเนาะผมจะลองเปิดไฟส่องสว่างนะครับ ทุกคนดูที่ตัวกล้องนะครับ มันสามารถเป็นออโต้ก็ได้นะ เวลาคนเดินผ่านมาค่อยเปิดหรือว่าสั่งเปิดเลยก็ได้นะครับ นี่ สั่งเป็น auto ไว้ก่อนนะครับเนี่ยทุกอย่างสั่งผ่านมือถือได้หมดเลยนะครับ นี่นะฮะมีอินฟราเรดทุกอย่างเรียบร้อยเลยThe Best 4G นะฮะตัวนี้การันตีคุณภาพเลยรับประกันให้ 1 ปีเต็มนะมีปัญหาเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ ทุกชิ้นส่วนนะครับตัวนี้นะครับ อะไรมีหมดนะครับไม่ต้องห่วงเนาะ บริการการขายไม่ต้องห่วงเลย อะไรมีหมดทุกตัวเลย เสร็จแล้วนะครับ เอาไปติดตามสวนตามนาตามไร่ แล้วก็ที่สว่างโล่งแจ้งได้หมดเลยเนาะกันแดดกันฝนบางคนบอกว่ากันฝนมันกันฝนได้จริงหรือเปล่า ผมเตรียมน้ำมาให้แล้วนะครับเรามาลอง ทดสอบหน่อยว่าสมมติว่าฝนตกนะครับ มันกันได้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแผงกล่องไฟกล่อง power box ตัวนี้คือเป็นระบบกันน้ำกันฝนหมดเลยนะฮะตัวกล้องด้วยเนาะนี่เราฉีดน้ำใส่แบบนี้เลย ชุ่มๆแบบนี้เลย สมมติว่าฝนตกหนัก ทดสอบกันแบบนี้เลย เปียกจริง ๆ เลยนะฮะเปียกกันจริง ๆ เลย มาลองดูกล้องดิให้มันตายหรือเปล่ามันโดนน้ำไม่ตายนะครับตัวนี้นะครับ คือแบบกันน้ำกันฝนนะผมลองสั่งงานมันดูซิ มันยังทำงานอยู่หรือเปล่า เราสั่งลองหมุนดูซิหมุนสิลูกอ้าว หมุนกลับมาลูกนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ สั่งผ่านหมุนอะไรได้หมดเลยลองพูดดูซิ สวัสดีครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้กันน้ำกันฝนเนาะ ไม่ต้องห่วงเลยตัวนี้ รับกันให้เต็มที่เลย1 ปีเต็มนะฮะไม่ต้องห่วงเลยใช้งานกันยาวๆเลยนะครับ ติดตั้งง่ายเนาะ มีคลิปวิดีโอสอนการติดตั้งครับ3 นาทีเสร็จเลยโหลดแอปมาเชื่อมต่อมือถือใช้งานได้แล้ว เป็น SIM เติมเงินได้หมดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็น True Move AIS DTAC ได้หมดทุกค่ายเลยนะ เป็น SIM เติมเงิน SIM รายเดือนก็ได้เนาะแล้วแต่เราเติมเงินก็สะดวกนะครับเติมออนไลน์เข้าไปได้เลย ไม่ต้องถอด SIM ออกมาเนาะ ตัวนี้ใส่ memory card ได้ถึง128 GB เนาะอย่างผมบอกไปแล้ว ดูย้อนหลังได้ 2 เดือนนะได้เต็มที่เลย แล้วก็ผมแถม memory card ให้นะ32 GB ดูย้อนหลังได้ 20 วัน เวลามันเต็มจะลบให้เองอัตโนมัติไม่ต้องทำอะไรเลยเนาะเราดูอย่างเดียวเลย จะมีมือถือกี่เครื่องก็ดูได้นะครับ สามารถเพิ่มมือถือได้หลาย ๆ เครื่องเลย คุณพ่อคุณแม่คุณลูกได้หมดเลยนะครับ แล้วก็จะติดกล้องกี่ตัวก็ในแอปเดียวกันได้หมดเลยนะ ไม่จำกัดนะครับ ตัวนี้เนาะมันทำอะไรได้อีก ดูย้อนหลังผ่านมือถือได้เลยนะ ไม่ต้องห่วงนะครับ ไปที่เมนูเล่นกลับนะก็เราก็กดแบบนี้เลย มันจะขึ้นวันที่ขึ้นมาแบบนี้เนาะเราก็เลือกเอาวันที่เลย23หน่อยปั๊บมันจะขึ้นมาเวลาแบบนี้เลยกี่โมงกี่นาทีเราก็เปิดดูได้เลยเนาะอยากจะดูเนาะสมมติว่ามีโจรเข้ามา เป็นภาพแบบนี้เลยนะฮะสุดยอดมากๆเลยนะฮะ คือเปิดดูย้อนหลังได้เลยเลือกดูได้เลยนะครับ memory card ก็คือตามจำนวนเมมเลยจะดูกี่วันก็ได้นะครับ ทุกอย่างครบหมดแล้วนะครับ การตั้งค่าอะไรเมนูสุดท้ายหมดเลยนะครับ ใช้งานง่ายมากๆเลย ตัวนี้บางคนบอกว่า คืออยากแบบตรวจจับแบบว่า โจรเดินผ่านได้ไหมแบบว่าให้มันหมุนตามได้นะครับ เมนูนะฮะ การตั้งค่าอัจฉริยะนะฮะเราก็เปิดปุ๊บเวลามีคนเดินนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ control มือถือนะฮะอย่างนี้เลยนะฮะสมมติดูที่กล้องนะครับ เวลามีคนเดินผ่าน ลืมกำหนดนะกดกำหนดก่อนนะครับกำหนดด้วยนะครับปั๊บ ดูซิเวลามีคนเดินผ่านหน้ากล้องนะครับ สังเกตกล้องนะครับมันจะหมุนตามเรานะครับ ผมจะเดินผ่านไปฝั่งโน้นนะครับ ตรวจจับที่ระยะ10 เมตรนะฮะตัว AI นะฮะอัจฉริยะตัวนี้นะฮะเห็นไหมครับมันหมุนตามเรานะผมไม่ได้ control มือถือนะครับ เราตั้งให้มัน auto ไว้นะครับ ถ้ามีคนเดินผ่านมันก็จะหมุนตามเราแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ไม่ได้ control มือถือนะครับมันหมุนเองนะครับมันตรวจจับที่เราเดินผ่านหน้ากล้องนะครับ ถ้าเราไม่อยากตรวจจับเราก็ปิดเลยเนาะ ปิดระบบตรวจจับ ตั้งค่าเชียเราก็กดปิดเลยนะครับเรียบร้อยเนาะ มันก็จะเซตตัวมันเองนะครับ เดี๋ยวมันก็จะกลับมาตำแหน่งเดิมเนาะที่เราเคยตั้งไว้นะครับตัวนี้แหละ อัจฉริยะมากๆนะกล้องตัวนี้สุดยอดมากๆเลย สนใจก็พิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทร ใต้คลิปวิดีโอได้เลยส่งฟรีกันทางทั่วประเทศนะครับตัวนี้สินค้ารับกันให้1 ปีเต็มนะครับ มีปัญหาผมเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยไม่ต้องห่วงนะครับผมครับ The Best นะฮะตัวนี้นะฮะ มั่นใจในคุณภาพได้เลยสวัสดีครับ